ผมเข้าใจเลยครับสำหรับเด็กใหม่ที่ยังไม่เคยเจอบทหนักอย่างฉากที่พ่อถูกทำร้ายต่อหน้าต่อตาแล้วต้องร้องไห้ออกมาซึ่งมันไม่ง่ายเลยครับในคลาสของผมเราไม่ได้เริ่มจากการฝืนให้เด็กหลั่งน้ำตาให้ได้แต่เราเริ่มจากความเข้าใจในอารมณ์แล้วใช้เทคนิคค่อยๆดึงความรู้สึกจริงออกมาให้ได้บางคนไม่ต้องร้องไห้เลยก็สะเทือนใจคนดูได้สิ่งที่เราฝึกคือความจริงในการแสดงไม่ใช่น้ำตาแบบเทียมในเคสของน้องเราอาจเปลี่ยนตอนจบจากร้องไห้มาเป็นกลั้นน้ำตาพูดติดขัดหรือแม้แต่นิ่งอึ้งไปเลยซึ่งบางครั้งมันแรงกว่าการร้องไห้ออกมาเสียอีกครับสิ่งสำคัญคือค่อยๆให้น้องเชื่อมความรู้สึกทางอารมณ์ไม่เร่งไม่ฝืนและต้องมีคนคอยดูแลให้น้องปลอดภัยทางอารมณ์ด้วยที่คอร์ส Action All In ของเราเราไม่ได้แค่สอนนะครับแต่เราพาเด็กสร้างผลงานจริงฝึกจริงถ่ายจริงเราเปิดรับเพียงสี่สิบคนต่อปีเท่านั้นเพราะเราให้ความสำคัญกับการโฟกัสรายบุคคลอย่างใกล้ชิดทุกคนที่มาเรียนกับเราจะได้ฝึกจริงเล่นจริงและมีผลงานจริงกลับบ้าน อยากฝึกแอคชั่นแบบในหนังอยากทำฉากบู๊ให้คนดูแล้วว้าวติดตามเราได้ที่suwanfilmsacademy ที่นี่ไม่ได้สอนแค่เตะต่อยแต่เราฝึกให้เด็กๆกล้าแสดงออกมีวินัยและพร้อมเผชิญโลกจริงฝึกจริงถ่ายจริงพร้อมปั้นให้ลูกคุณกลายเป็นนักบู๊มืออาชีพเพราะพลังที่เด็กมีอาจเปลี่ยนอนาคตได้ทั้งของเขาและของคุณสนใจฝึกแอคชั่นแบบนี้แอดไลน์ที่เขียนไว้หน้า bio ของเราแล้วเจอกันในคลาสนะครับ